กว่าสิมาได้โอ้เอ้ย
โอ้อิ่มเลยยาย
เออเขาก็ว่าจังซั่นละ
เลยทอดไข่ลูกข่อยกินแล้ว
ไว้กินมาแรกไหม
โอ้ยว่าในนั้นปู่ก็เสียใจแล้วปู่ก็อุตส่าห์สละเงินนั่งร่ำ
อ๋อกินมาแรงก็ได้
ไม่แกกินแล้ว
เอาให้ปู่กิน
มาแรงกิน
แกกินแล้วทอดไข่ให้ลูกกินจริง อันนี้ไม่ได้เบาเรียนด้วยแกกิน
เอ๊ะทำไมลูกชายเด็กกิน
กินแรง
จะลูกหิว
แกกินแล้วกินจริงๆ
ตั้งไปเถอะช่องใหญ่นะ
ดี
ใครนั่นช่องใหญ่
เดี๋ยวอันนี้ไปไว้ทางนู้นหน่อย
เจ้าแล้วบอก หน้าที่ถ้ายังอยู่นี่มันยังมีหน้าที่ เข้าใจ เออนั่นแหละต้องมอบให้แล้วก็หมดหน้าที่ของเรา ทำให้ลูกล่วงหน้าที่เนี่ย
โอนเลย
ปากกามึง
มามือได้ถามเศร้านี่
โอนเลยแก โอนเลย
ลุงผสมปูนทาได้โอ้ตามสบายเลย
ไป
พิสิทธิ์
โอ้
โอนเลยของโอมาไป เราตามแถวนั่นเรียนมาแถว
โทรไปหาคิดแบบเอ้ย งานมาแล้วเลยให้เขาเมื่อ
ฟังนินทาแล้วนินทา
ครับ FC ครับครับ FC ครับอยู่ คอยบอกเจ้าแล้วเจอกับม้วนปุ๊บ โอ้ย ทัวร์ลงกูตลอดเลย พวกปัญญาอ่อนนี่หาไปทั่วลงสมองมันเลย
ฟังนะคะลุงก็ได้ทีก็เอาแล้วทีนี้
เดี๋ยวสิพาไปเห็นไหมลุงว่าจังซี่ผมก็บอกว่าจังซั่น
เราโทรสอบถามชิดกัน FC โอนถามชิดใส่เป็นสุดเลยบาทนี่
นะครับบล็อกสอง
งานมาแล้วยังไงเมื่ออยู่
ของผมแล้วนะครับทุกคน ลงไปบล็อกที่สี่นะ เรา
โอ้โหสองแถวนี่ก็เก่งนะ
เอาบล็อกละคลิปนะครับของเรา
ยอดเลย อืม
แล้วเราก็มาดูผลผลิตต่อ นี่ ดอกทานตะวันนะครับ ป้าดาบปลูก
แตน
ป้าแตนนะครับ
ป้าแตนเป็นคนเพาะ
แต่เป็นคนเพาะ
ดาที่อย่างงานบ่เหมาะแล้วอย่างงานบ่สมฐานะบ่สมสถานะแล้ว
แล้วก็จะเอาไปลงที่สวนนะทุกคน เรารอติดตามตอนต่อไปนะครับนี่ เยอะเลย
ดาบอกมีคลิปเด้อหลัก
มีเป็นร้อยต้นเลยเกินร้อยนะครับ
เมื่อกี้เป็นไลฟ์สดด้วย
เป็นพันต้นเลยนะเนี่ย หลายพันเลยหลายพันอยู่นะทุกคน
อันนี้บอกไม่ได้เพิ่นเฮ็ดนะ
เราก็ใช้ปุ๋ยใน ฤดูหนาวนี้นะครับ
ป้าแตนเนาะให้
ป้าแตนบอก
เออ
ป้าแตนเป็นคนปลูกนะครับ
ยังบอกป้าแตนป้าแตนอยู่นะก็ได้ป้าดาบ่ป้าดาบ่อยู่
ลุงบอกว่าป้าแตน
ครับทุกคนวัน้นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ
โอ พวกเจ้านี่มี ผลงานอย่างเดียวเนาะสุเจ้าเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเราลุยงานต่อ นี่แหละครับทุกคนสวัสดีครับ
โอ้ก็อยากให้ป้าแตนเห็น เนาะ ไงแล้วมีส่วนร่วมแน่ โครงการป้าแตนหมอ เออ
ลุงดูในคลิปแล้วดูคลิปให้แล้วว่างานนี้ไม่เหมาะกับแม่ดาเลย งานมันเบาง่วงนอน
เออ
น่า เขาบ่มีคนซอยเจ้าก็บอกเขาตรงๆ
ลุง
เขาบอกว่างานจะว่าเบามันก็ไม่เบา
โลด หันซ้ายกับกูหันขวากับกู
จะว่าหนักมันก็ไม่หนักแต่มันเหนื่อยนะ
โอ้ย เวียดนะ
อ๋อเพิ่นไปจมในคลิปเหรอ
โอ้ยธรรมดาที่ไหนน่ะ
อืม
ซ้ายกับกูขวากับกูอยานะ
อืม
ไปนอนเว้นบ่
อีหลีบ่นี่
เออ
โอ้โ
ผลสุดท้าย
แม่นก็แม่น
ห
ป้าแตนเฮ็ดจนแล้ว
จะเอิ้นไผมาซอยในปะดาเอิ้นไผมาซอยเอิ้นเบิ้ลละเขาผมมา
เราบ่ได้จมดอกลุงเว้าซื่อๆ
โอ้ยจมแท้
อื
เอา
ม
เอาปูนมาป่ะนี่นะ
อ่าฮะ
มาก็สร้างแต่ภาพร้ายนี่ก็ได้
โอ้
เอาของโอก่อนอันนี้น่ะ เอาตรงโอตรงนี้ไปให้ลุงก่อน
เรียกการงานบ่สร้างไปเอานะปูนมานี่นะ
เอาอยู่ไสลุง
ปูนละเอาจะล้านเจ้าเวลาปูนก็ได้
นี่ไงนี่นี่นี่แม่นี่
ไปยังทีแล้วแบบแค่นี้ฮะ
นี่
นี่เอาของโอตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าเราส่งให้
อ๋ออยู่นี่บอก โอ้ ไม่ใช่งานหนักให้ลุง หิ้วปูน
อ้าวก็งานเจ้าเนาะ
บอก
เจ้าที่หยังเจ้าที่ไม่เห็นหยัง
ตั้งแล้วก็สิปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้แล้ว
มานั่งพัดให้คอยบ่
ปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้มันงานเบา ปลูกแล้วหรือบ่ไม่ได้
ไอ้ละปลูกที่ใด
เอาไม่ได้ปลูกแล้วหรือบ่
ไปบอกให้มัดลวดอันเฟื่องฟ้า ตั้งแต่ได้ปีแล้ว เป็นปีแล้วเขาบอกเราเห็นน่ะ โอ้ยลุงเฮ็ดทุกอย่างอยู
มันยั่งบ่ฮอดปีลุงต้องฮอดปีแต่ก่อน
โอ้ยเฮ็ดทุกอย่างอยู่ เพลเลยก็ค่อยเพลเลยก็ค่อย
แม่ทินบอกว่าให้แม่ดาทำเลยแม่ดาเหนื่อยแล้วก็เราค่อยทำ
โอ้ยไม่กินเหล้ากันนั่งหัวคุยอยู่ละ กินนั่งหัวอยู่แถวร้านเจ้าละ
งานนี้โดน โอ้
เราไปไสเราก็อยู่แถวร้านเจ้าละปลากันไปมันกินกันได้
ไม่ใช่ให้เราไปใช้เราเห็นเรียกแล้วเราก็นั่งนอนแล้ว
เฮ็ดเวียกหยังนั่งหายใจถิ่มอยู่แถวนั้นละ มันก็เอาย่องเจ้าของหลายเจ้านี่
ลุงแกเบิ้งหมด
โอ้ยเห็นว่ากันเลยเพราะฉะนั้นไปถอนเรื่องไม้มันคนต้องไปได้ไม่กิน
ไม่ ถ้าลุงไม่เห็น
บ่แล้วมันจะได้เรียกเด้
แม่บุญถินเหลวไป เหลวเอาปูนใส่เพิ่ม มันเหลวนั่นน่ะ
ก็เราว่าก็นั่งเบิ่งก็เบิ่งอยู่เนาะที่เจ้าเฮ็ดเวี
ว่า
เหลวไปเหลวไปเอาปูนใส่
ยกอะไร
โอ้
เพิ่มท่านเห็นบ่ล่ะ
บ่ยากบ่ยากเดี๋ยวจะไปขุดต้นมะพร้าวนะคืนแล้วเราไปขุดร่องใหม่ปลูกใหม่
ที่เราไม่ ใส่ทั้งหมดอ่ะเห็นไหมเหลวไปน่ะ
มันจะได้เบี้ย
ปูนต่อปูนต่อแม่ เหลวไปน่ะ เอาปูนเข้าไปเพิ่ม เพราะเรามีปูนอยู่
ตัวนี้อะไร นี่ออกเลยตรงในนั่นน่ะผมเลย
แค่ไปขึ้นนั่นน่ะแต่ก็เหนียวที่แล้ว
โอ้ หมองามกันตัวนี้ บุญหมดแล้วเลิกงานเอามา
เออ
เลิกงานต่อ
เต็มถังเลย
ไปเรื่อย
โอ้ขึ้นแล้วแทนเนี่ย
พอดีพอดี พอดี แข็งบนนี้ต่อรู้สีจะมี
ให้ของโอ้มันเหลวไปป่ะ
ดีกันดีกัน
นะพอดีป่ะลุง
พอดีพอดี
ต่อเลย
เนี่ย
ไม่ของลุงแข็งกว่า
ปูนมันร่อนนี่นะโอ้โห
ไม่
ปูนร่อนเนี่ยไอ้ทรายร่อน
ของลุงมันอ่อนแต่ของโอ้มันเหลว
ใครใส่น้ำน่ะ
โอเมน
ไม่ใครใส่น้ำโอ้ใส่น้ำเองก่อน
ไม่ครับ
ไม่ไม่